ดีครับทุกคน ใช่นะฮะ โอเค มีคนถามคำถามมา เราจะตอบแบบ speedrun ใช่นะฮะ แรงบันดาลใจคืออะไร เหงา แล้วก็ต้องการเรียกร้องความสนใจ ใช่นะฮะ ถ้ามีเด็กมากวนตีนจะทำยังไง ตบหัวมันนะฮะ ทำช่องมากี่ปี กี่วินาที กี่วัน กี่ชั่วโมง กี่ชาติ กี่วัน กี่เดือน กี่ปี คำถามถูกใช่ไหมวะเนี่ย จริงๆมันมีสองรอบครับ รอบที่กระแส YouTube มันมาใหม่ๆเลย คือยุค 2016 ใช่ ยุค 2016 เป็นยุคที่กระแสมานะฮะ แล้วจากนั้นผมก็เลิกทำในปี 2016 นะฮะ ยังเป็นเด็กกระโปกอยู่นะฮะ ใช่ มาทำอีกทีก็คือช่วง 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ใช่ กูทำ YouTube มา 2-3 ปีแล้วเหรอเนี่ย ผลก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะ ไม่มีใครสนใจหรืออะไรเลย เพราะมันโง่นะฮะ คนถามหล่อไหม หล่อก็ได้นะฮะ ชอบกินอะไรจะซื้อไปจีบ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องจีบ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะฮะ ใช่ อายุเท่าไหร่ จะ 15 วันที่ 28 นี้นะฮะ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2548 นั่นคือวันชาตะ วันมรณะ วันไหนไม่รู้นะฮะ แต่ก็ใกล้ๆนี่แหละ เชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ ส่วนกวนตีนคนยังไง ก็อย่างเงี้ยฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยกวนตีนคนอื่น จะโดนคนอื่นกวนตีนจนเป็นปมนะฮะ ใช่ สุดยอดไปเลย ชอบคนถามไหม ชอบก็ได้นะฮะ ชอบก็ได้ หล่อไหม หมายถึงกูหล่อไหมใช่ไหม หรือว่า โอเค ใช่ กูหล่อไหมแหละ ไม่ ดูหน้ากูสิ แล้วก็จะตอบไหม ไม่ต้องตอบนะฮะ ผมไม่ตอบ ใช่ ผมไม่ตอบเลย